สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
อากิระ นิชิโนะชี้ ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร มีสไตล์การเล่นฟุตบอลคล้ายกับอันเดรส อิเนสตาและชาบี้ เอร์นันเดส ชมเบสิกแน่น ยืนยันพร้อมให้โอกาสลงสนาม อากิระ นิชิโนะกุนซือทีมชาติไทยให้สัมภาษณ์ถึงเจ้ากันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร มิดฟิลด์จากเลสเตอร์ซิตี้ที่เดินทางมาสมทบกับทีมชาติไทยและลงฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมแล้ว เป็นเรื่องที่ดีที่ทีมชาติไทยมีนักเตะอย่างธนวัฒน์ที่มาจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษ จากการที่ได้เห็นเขาฝึกซ้อมและอยู่กับเพื่อนร่วมทีมนั้นถือว่าเป็นผู้เล่นที่ดีมากๆมีความใจเย็นปรับตัวเข้ากับเพื่อนร่วมทีมได้ดี ผมและทีมงานเฝ้าดูเขาอย่างใกล้ชิดและพร้อมให้โอกาสเขาลงสนาม เพื่อแสดงความสามารถแน่นอน โดยเล็งไว้ที่จะให้เขาเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับเนื่องจากเขามีเบสิกแน่นผิดพลาดน้อยสไตล์การเล่นจะคล้ายกับอาเดส อิเนสตาและชาบี้ เอร์นันเดสอดีตดาวดังทีมชาติสเปน เลสเตอร์ season preview พฤศจิกายนปี 2020 พฤศจิกายนปี 2020 ลูกทีมของบร ร็อดเจอร์เริ่มต้นในการคว้าชัยชนะ 2 เกมในลีกติดต่อกันโดยบุกไปถล่มลีดที่เอลเลโรด 4-1 และกลับมาเปิดบ้านเฉือนชนะวูฟแฮมป์ตัน 1-0 ทำให้ทีมขึ้นนำเป็นจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีก อย่างไรก็ตาม 2 เกมต่อมาลูกทีมของร็อดเจอร์ก็ต้องพบกับความพ่ายแพ้ 2 นัดติดให้กับลิเวอร์พูลแชมป์เก่า 0-3 ในการบุกไปเยือนที่แอนฟิลด์และพ่ายพลิกล็อกให้กับฟูแล่มไป 1-2 ที่ King Power Stadium ทำให้จบเดือนพฤศจิกายนเลสเตอร์ตกมาอยู่อันดับ 4 ของตาราง ด้านเกมยุโรปเลสเตอร์ยังคงทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดยการเปิดบ้านถล่มทีมแกร่งอย่างเอสซีบาก้าไป 4-0 และบุกไปเสมอถึงโปรตุเกส 3-3 จากประตูในช่วงทดเจ็บนาทีสุดท้ายของเจมี่วาร์ดี้ทำให้จบ 4 นัดแรกเลสเตอร์ยังคงเป็นจ่าฝูงกลุ่ม G ด้วยการมี 10 แต้ม เชนฟลินต์แบ็กซ้ายวัย 19 ปีจากเลสเตอร์อะคาเดมี่สุดภูมิใจที่ได้รับการโหวตจากโค้ชให้เป็นนักเตะทีม U23 ยอดเยี่ยมประจำฤดูกาล 2020-2021 ฟลินต์ถูกดันมาจากทีมชุด U18 และทำผลงานให้กับทีมได้อย่างยอดเยี่ยมในศึกพรีเมียร์ลีก 2 EFL Trophy นอกจากนี้ยังถูกเรียกติดทีมชุดใหญ่ในศึกยูโรปาลีกในฤดูกาลที่ผ่านมาอีกด้วย ผมรู้สึกดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับรางวัลนี้ตอนที่ผมได้รับแจ้งจากโค้ชว่าผมได้รับเลือกให้รับรางวัลผมนึกคำพูดไม่ออก ผมไม่รู้ว่าจะบอกความรู้สึกได้อย่างไรเพราะผมไม่ได้คาดหวังมาก่อน ผมคิดว่าตัวเองมีฤดูกาลที่ดีแต่ก็ไม่ได้คิดว่ามันเป็นจุดที่ทำให้คนอื่นเห็นว่าผมคือนักเตะที่ทำได้ดีที่สุดในหมู่พวกเราผมภูมิใจที่ได้รับรางวัลนี้ สำหรับโดยส่วนตัวผมมันมีการพัฒนาการเล่นขึ้นได้ค่อนข้างมากก่อนลงเล่นในฤดูกาลนี้ผมไม่ค่อยมีโอกาสได้ลงเล่นในตำแหน่งกองหลังมากนัก ผมต้องเป็นแบ็กซ้ายในตอนต้นฤดูกาลและต้องเล่นในตำแหน่งนี้เป็นส่วนมากเช่นเดียวกับการเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์ในบางครั้งดังนั้นผมจึงมีโอกาสแสดงความสามารถในการเล่นในตำแหน่งที่แตกต่างออกไปและพยายามสร้างความคุ้นเคยกับการเล่นในระดับชุด U23 มีนักเตะของเราไม่มากนักที่จะได้ลงเล่นในเกมระดับนี้มาก่อน ดังนั้นผมต้องเร่งฝีเท้าตัวเองกับการเล่นในระดับนี้และพยายามปรับตัวให้เข้ากับทีมโดยเร็วที่สุดมันเป็นกระบวนการที่ยากลำบากแต่ผมคิดว่าพวกเราทำได้ดีกว่าที่คิดไว้ แอชเล่ย์ พลัมเตอร์กองหลังตัวแกร่งของเลสเตอร์ซิตี้ทีมหญิงปลื้มหลังคว้ารางวัลนักฟุตบอลหญิงยอดเยี่ยมจากการโหวตของเพื่อนร่วมทีม อดีตเด็กปั้นวัย 23 ปีเกิดในเมืองเลสเตอร์เป็นหัวใจสำคัญในเกมรับของทีมมาตลอดฤดูกาลนี้และมีส่วนอย่างยิ่งในการพาทีมเลื่อนชั้นได้สำเร็จ ตอนที่ฉันรู้ว่าฉันได้รับการคัดเลือกฉันตกใจมากฉันคิดแต่ว่าฉันลงเล่นและทำให้ดีที่สุดฉันไม่ได้เป็นดาวซัลโวของทีมด้วยซ้ำ ฉันพูดได้แต่เพียงว่าผู้เล่นเกมรับทุกคนเรา พยายามช่วยเหลือกันเต็มที่และพยายามช่วยเกมรุกเท่าที่เราจะสามารถทำได้และถ้าฉันจะไม่สามารถทำมันได้ถ้าไม่มีเพื่อนร่วมทีมคอยช่วย ฉันขอพูดถึงการเล่นร่วมกันในแผงแบ็กโฟร์ด้วยถ้ามีใครสักคนไม่ทำตามหน้าที่มันจะส่งผลต่อเพื่อนร่วมทีมฉะนั้นฉันขอบคุณกับการเล่นร่วมกับคริสตี้เลเวลผู้รักษาประตูที่ช่วยสั่งการช่วยทีมตลอดเช่นเดียวกัน มันเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากแท้จริงแล้วยังมีอีกหลายคนที่คู่ควรกับรางวัลนี้แต่สำหรับฉันในฐานะผู้เล่นเกมรับมันเป็นสิ่งที่ดีสิ่งที่ได้รับรางวัลนี้เพื่อเป็นกำลังใจฉันดีใจที่แฟนบอลจำฉันได้ เลสเตอร์ซิตี้ทีมหญิงจับสลากมาพบกับแมนซิตี้ทีมหญิงในศึกฟุตบอลถ้วย Vitality Women FA รอบ 8 ทีมสุดท้าย จิ้งจอกสาวจะบุกไปเยือนเรือใบสีฟ้าในวันที่ 29 กันยายน ที่ City Academy Stadium ส่วนเวลาคิกออฟจะประกาศยืนยันให้ทราบภายหลัง ลูกทีมของโจนาธานมอร์แกนชนะลิเวอร์พูลในรอบ 32 ทีมสุดท้าย 1-0 ก่อนจะบุกไปชนะปีศาจแดงแมนยูไนเต็ดถึงถิ่น 3-2 ในรอบ 16 ทีมสุดท้าย